สวัสดีครับเพื่อนๆก็เดี๋ยววันนี้ผมจะ มาทดลองอะไรบางอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนสปริงนะครับ เป็นเจ้าSchaller นะครับ Tremolo Spring Set นะครับ เซตนี้มี 3 ชิ้นนะครับ ทำจากนิกเกิลนะครับ เป็นนิกเกิล ก็เหตุผลที่อยากจะเปลี่ยนนั่นคืออยากจะเปลี่ยนใส่กีตาร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเดิมทีพูดไปด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งเดิมทีตัวเนี้ยสปริงเดิมของ Fender มันจะเป็น ตัวสีดำนะครับ ซึ่ง ผม เคยเปลี่ยนมาเมื่อนานแล้ว ผมไม่ได้ถอดออกนะครับ ถอดของตัวเดิมออก แล้วก็ใส่เป็นสปริง RAW Vintage นะครับ ก็หลายปีใช้มาอยู่หลายปีครับ RAW Vintage นี้น่าจะใช้ได้ประมาณตั้งแต่ ประมาณช่วงปี555นะครับ ก็เกือบ10 ปีแล้วครับ สปริงชุดนี้ มีความรู้สึกว่า ถึงเวลาที่เราจะต้องลองขยับลองเปลี่ยน character เปลี่ยน sound ดู ก่อนอื่นที่รู้สึกว่า อยากจะเปลี่ยนอยากจะได้ Attack ที่กระชับขึ้นนะครับของเนี่ย อันนี้ผมใส่เป็น RAW Vintage 3 ตัวนะครับ ล็อก ก็ คือเดิมๆมันใส่มาให้เป็นลักษณะแบบ สามเฉียงแบบนี้ แต่เดี๋ยวผมจะใส่ 3 แถวตรงเลยนะครับ ที่ผมกดเดี๋ยวผมถอดออกเลยแล้วกันนะครับสปริง RAW Vintage ออกมาเทียบไปให้ดู RAW Vintage ซื้อมาใหม่ๆมันค่อนข้างจะใสวิ้งเลยนะครับ ดูความนิ่มของมันครับ เนี่ยครับ ซึ่งพอความนิ่มของสปริงมันน่าจะทำให้เกิดความ attack ที่มันน้อยลงนะครับ มีความฟุ้งฟิ้งใสขึ้น หลายๆคนเลยชอบ แต่ทีเนี้ย ข้อ ด้อยก็คือเวลาเราดันสาย ถ้าเราตั้งหย่องลอย เกินมาสักนิดนึง บางที สายมันลังไว้ไม่อยู่นะครับ ถ้าเราใส่แค่3ตัวเงี้ยมันลังไม่อยู่ นะครับ ลองมาดูครับ อันนี้ แข็งกว่ากันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ของ Schaller นี้นุ่มกว่าเห็นได้ชัดนะครับ ผมใส่ไปเลย ผมจะใส่แนวตรงไปเลยนะครับ เอาเป็นว่า <coughs> ผมใส่เรียบร้อยแล้ว 3 ตัวแบบนี้ นะครับ แรงตึงมันค่อนข้างสูง มันทำการดึง ตัว bridge ให้มัน ไม่ได้ลอยขึ้นมา ผมอาจจะต้องคลาย ตรงนี้ออกมานะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งเสียงกันอีกทีหนึ่ง ในขั้นตอนต่อไป โอเคครับเพื่อนๆก็ ผ่านไปอีก 2 วันนะครับ เพิ่งได้ถ่ายคลิปต่อหลังจากที่
สวัสดีครับ
นะครับผมเปลี่ยนไปแล้วแหละนะครับ ก็ตรงนี้เรา ก็จะ มาให้ชมก่อนว่าสปริงที่เปลี่ยนไปแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจากเดิมผมเคยใส่แบบเป็น 3 ตัวเหมือนกันแต่เป็นของ RAW Vintage นะครับ สีของ RAW Vintage ถ้าซื้อใหม่ๆมันค่อนข้างจะใสกว่าเจ้าตัวของ Schaller นะฮะ นะครับ ก็ ตอนนั้นใส่ของ RAW Vintage จะใส่เฉียงตรงกลางแล้วก็เฉียงออกซ้ายขวานะครับ ก็ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่นะครับ ลองใส่เป็น 3 นะครับ ลองใส่เป็น 3 ตัวแต่เป็นแบบตรงเลยนะครับ 3 ตัวตรงไม่ใช่ลอตเตอรี่ไม่ใช่หวย นะครับ ก็ สิ่งแรกเลยผมจะอาจจะไม่ได้เปรียบเทียบนะครับ เนื้อเสียง ของ RAW Vintage ให้ฟังนะครับ ผมว่าหลายๆท่านที่ใช้ Strat น่าจะต้องมีที่แอบแวบไปลองสปริงของ RAW Vintage นะครับ เพราะว่า สรรพคุณเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันฟุ้งฟริ้งมันมีความแบบ กุ้งกลิ้งแบบว่าใสแบบแก้วๆปลายๆครับ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันอาจจะลดลงคือเรื่อง Attack นะครับ ถ้าเอาจริงๆแล้ว Fender American Standard อย่างเงี้ยครับ สปริงเดิมเขาจะเป็นสีดำนะครับ ตัวสปริงเดิมมันก็นุ่มแล้วนะครับ ตอนนั้นผมก็ ย้อนไปประมาณ 10 ปีของกีตาร์ตัวนี้เนาะ ผมก็ตอนผมซื้อมาเปลี่ยนก็ใช้เป็น RAW Vintage ก่อน แล้วทีนี้ มันเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราถึงอยากจะเปลี่ยนมาลองยี่ห้ออื่นดูบ้าง เพราะว่าหนึ่งเราอยากหาสปริงที่แข็งกว่า RAW Vintage ก็เลยลองเลือกเจ้ายี่ห้อนี้มาดูก่อนนะครับ ก็หนึ่งสปริงที่แข็งให้ความรู้สึกอย่างไร ผมสิ่งที่รู้สึกได้ก็คือ Attack ของโน้ตมันจะค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างจะ มาเยอะกว่านะครับ ทีเนี้ย ก็ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆลองฟังเดี๋ยวผมจะอัด track นี้ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผม เช็คสัญญาณ Input เข้านิดนึง อาจจะต้องเพิ่มสัญญาณนิดนึงนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ โอ้แรงไปหน่อย ผมรู้สึก จากการ เอาสัมผัสก่อนละกันผมรู้สึกว่า หัวโน้ตมันมาเยอะขึ้นนะครับ มันรู้สึกปักปักมือมากขึ้น ทีนี้ ถ้า ในแง่ของการดันสาย สิ่งแน่นอนครับถ้าสปริงมันแข็งขึ้นมันดึงมันมีแรงดึงที่เยอะขึ้นแน่นอน ตอนที่ใช้ RAW Vintage ผมชอบตั้งหย่องให้มันลอยขึ้นมาจาก body กีตาร์นิดหนึ่ง ถ้ามองนี่ก็ตีไปประมาณสัก 2-3 มิลนะครับ ทีเนี้ยปัญหาของ RAW Vintage ก็คือถึงเราจะขันน็อตเข้าข้างหลังอ่ะน็อตไอตัวเนี้ยครับ เข้ามา ค่อนข้างจะเยอะแล้ว ความนุ่มของสปริงหรือว่า tension มันยังไม่ตึงพอที่จะรั้งสายไว้ เพราะฉะนั้นการดันสายมันจะ มีบ้างที่ดันไปแล้วโน้ตมันไม่ถึง pitch นะครับ มันต้องดันเยอะกว่านั้น แต่พอมาใช้ของ Schaller ตัวนี้มันให้ความรู้สึกที่แบบว่า attack note ที่มีต่อนิ้วมันรู้สึก สะใจขึ้น แล้วก็การดันสาย มันเราไม่ต้องเค้นให้ นิ้วเยอะเพื่อให้มันถึง pitch note ที่เราต้องการ แล้วก็ คือโจทย์ของผมคือผมต้องการจะให้หย่องมันลอยขึ้นมาสักหน่อยนะครับ จริงๆ สปริงตัวไหนถ้าเราขันหย่องให้มันชิดติดตัว body กีตาร์ไปเลย มันก็ดันสายง่ายครับ ทีเนี้ยแต่ เราอาจจะต้องเลือกสปริงที่มีความ เขาเรียกว่าอะไร มีความแข็งแล้วมีความตึงสักนิดนึง ซึ่ง ในท้องตลาดก็มีหลายแบรนด์นะครับ หลายรุ่นก็ผมลองเล่นที่ตัวนี้ดูก่อน เราลองมาลองฟังเสียงดูนะครับ picking ทีนี้เรื่องของความเพี้ยนนะครับ ยังไม่ได้เช็คนะครับ เพราะว่า แน่นอนเราเปลี่ยนสปริงใหม่ ผมมีการขัน เปลี่ยนสายใหม่ด้วย แล้วก็ ตั้งที่ตัว นะครับ balance ว่า สายสปริงฝั่งสาย 6 กับสาย 1 เนี่ยให้มันมีแรงตึงที่เฉลี่ยใกล้ๆกัน เพราะว่าอะไร ถ้าเราไม่ได้เช็คตรงนี้ก่อนนะครับ สมมุติถ้าเราตั้งสาย 6 ตึงสาย 1 อาจจะหย่อน แล้วก็เป็นเพี้ยนต่ำไปได้ เราต้องหาจุดที่ balance ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เคียงที่จะเจอแล้วนะครับ ตรงนั้น ก็ค่อยๆไล่ไปเลยครับมาลองฟังเสียงแตกดูบ้างครับ โอ้โห สัญญาณมาแรงเลย ผมอาจจะเป็นคนที่โซโล่อะไรไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ มันก็จะคงจะประมาณนี้แหละครับ โอเคครับคร่าวๆเผื่อเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจอยากจะลองเปลี่ยนสปริงดูเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ